สวัสดีครับกระบะเข้ามาใหม่นะครับราคาถูกที่สุดนะครับตัวนี้ได้ตัวเกียร์ manual หก speed ปีใหม่ด้วยนะครับราคาถูกที่สุดนะครับ สามแสน ต้นๆเท่านั้นนะใครหากระบะใช้งานนะครับเป็นกระบะสายบรรทุกก็ได้นะครับเอาไปกระบะสายทำกินก็ได้นะครับตัวนี้เป็นตัวรถปียี่สิบนะครับปียี่สิบสภาพเดิมๆเลยนะครับสีสันผิวพรรณหล่อๆได้สีขาวด้วยนะครับกระจังหน้านะครับจะได้โฉมหน้า Rocco นะครับตัวนี้พิเศษอย่างก็คือนะครับเป็นตัวที่มีกระจกพับไฟฟ้านะครับ เป็นตัวกระจกข้างพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ได้ Carryboy ติดตั้งมาให้ครบนะครับ ล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพัน ตลอดสัญญานะครับมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับซื้อสดก็ขายจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับคันนี้มีบริการนะครับส่งรถสไลด์ได้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยแล้วก็ทำสัญญาไฟแนนซ์นะครับได้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับใครหากระบะสวยๆใช้งานอยู่ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับตัวนี้ได้โฉมหน้านะครับหน้าหล่อเนาะเป็นหน้าหล่อ Rocco เลยนะครับ แล้วก็ สีสันผิวพรรณรถได้สภาพเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ได้รถสีขาวนะครับเดิมแท้ตรงเล่มเลยนะครับ ยางใหม่ๆนะครับดอกหนาๆนะครับยางใหม่ๆดอกหนาๆนะครับสภาพรถสวยเดิมเลยนะครับยางปียี่สิบสามดอกหนาๆนะครับแบบนี้เลยนะครับสภาพรถสวยเดิมเงางามนะครับ สภาพสวยเดิมเงางามนะครับชงโชคต่างๆนะครับเดิมแท้เลยนะครับ เดิมแท้โรงงานนะครับแล้วก็ฟิล์มรอบคันนะตัวนี้ได้เป็นฟิล์มเซรามิกด้วยนะครับฟิล์มเกรดดีเลยฟิล์มสีเขียวนี้นะบอกเลยเป็นฟิล์มที่กรองแสงดีมากนะครับคุณภาพเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็รถเนี่ยถ้าเน้นใช้งานนะกระบะนะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าขายดีที่สุดในคลาสของกระบะพวกใส่ตู้ทึบตู้แห้งนะครับตู้สูงนะครับหรือไปบรรทุกมาทุกนะครับตัวนี้นะครับเอาแค่ไปเสริมแหนบนะครับเสริมแหนบเสริมเพลาเพิ่มนะครับหรือเดิมๆนะครับเขาออกแบบมาเพื่อให้บรรทุกง่ายอยู่แล้วนะครับตัว Z Edition ตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามายังโสดยังว่างนะครับ รถคันนี้นะครับ บอกเลยว่ารถสภาพเดิมไม่มีประสบอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับกันชนท้ายติดตั้งมาให้ครบพร้อมเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังติดมาให้ถึงสองจุดนะครับ แล้วก็กระบะนะครับตรงด้านท้ายนะครับแม็กไลเนอร์สภาพเดิมๆเอี่ยมๆเลยนะครับนี่สภาพใหม่กริบนะครับ ด้านท้ายกระบะไม่มีชนนะครับสภาพเดิมนะครับเดิมๆไม่มีชนเลยนะครับเอาไปใช้งานกันนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับมีคันเดียวนะครับมีคันเดียวนะครับที่เป็น Smart Cab ตัวเตี้ยยกสูงเอ้ยตัวเตี้ยนะครับราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่ หกพัน ถือว่าถูกมากๆนะครับ แล้วก็เลขเฟรมชัสซีคมชัดทุกตัวอักษรนะครับคมทุกเม็ดชัดทุกตัวอักษรแบบนี้เลยนะครับเอาไปใช้งานกันนะครับงานด้านในนะครับดีไซน์มาเป็นโทนสีดำนะครับเบาะผ้าสีดำนะครับเกียร์ manual นะครับเกียร์ manual นะไม่ใช่เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ manual นะครับหก speed เบาะด้านหลังนะครับออกแบบมานั่งได้ถึงสามคนนะครับแล้วก็เป็นเบาะหนังด้วยนะครับโครงสร้างสภาพเดิมๆนะครับยางอะไหล่ไม่ได้เครื่องมือผมใส่ให้พร้อมหมดแล้วรถไม่มีสนิมขึ้น แสดงว่าคันนี้ไม่เคยอ่าน้ำท่วมน้ำท่วมนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอาไปใช้งานกันเลยนะครับ เรียกว่าเป็นรถพร้อมใช้นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ใครหารถสวยๆ เอาไว้ใช้งานติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมๆ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ สภาพเดิมแบบนี้เม็ดอาร์คโครงสร้างได้เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ย้ำว่าเดิมๆเลยนะครับ ไม่สวยไม่เดิมไม่ดีไม่ขายนะครับ ตามคอนเซปต์ของเป้นะ ต้องเดิมนะครับ ย้ำว่าต้องเดิมแบบนี้เท่านั้นนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ คุ้มๆแบบนี้นะครับ ย้ำนะครับ ราคาถูกแบบนี้มีคันเดียวนะครับ ได้เกียร์ manual หก speed นะครับ คอนโซลด้านในได้สีดำทั้งหมดนะครับ รถต้องเหยียบคลัตช์ก่อนถึงจะบิดกุญแจสตาร์ทได้นะครับ อ่า รถต้องเข้าเกียร์ว่างเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ แล้วก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth มีให้ครบเช่นกันนะครับ ที่วางแก้วนมแก้วน้ำแก้วกาแฟพัดลมสี่ระดับนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บความเย็นนะครับ ก็มีให้ครบนะครับ อ่า เอกสารสำเนานะครับ อยู่ครบเลยนะครับ มาจากไทโอริกด้วยรถหน่วยงานนะครับ มาจากไทโอริกนะ สภาพสวยเลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน จริงๆนะครับ นี่ สองจุดสี่ ตัว J นะครับ Smart Cab นะครับ ไมล์แสนหกรถปี ยี่สิบ นะครับ รถ สาม ปี เจ็ด เดือนนะครับ รถเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ นี่สภาพสวยแบบนี้เลยนะครับ อ่าจะไปดูหน้าเครื่องกันนะครับ เป็นยังไงไปดูนะครับ คันนี้ผมบอกก่อนนะมีกล้องหน้าบันทึกมาให้ติดตั้งมาให้พร้อมแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะครับ กระบะสายบรรทุกน่าใช้นะครับ คันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับ ย้ำว่าไม่ควรพลาดเลย สภาพภายในสะอาดสะอ้านสวยๆหล่อแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงนะครับสะอาดสะอ้านสวยเดิม รอยซีลต่างๆ ได้เดิมแท้เลยนะครับหัวหัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ แผ่นเพจนะครับ อยู่ครบนะครับ ผลิตตรงกันในเล่มด้วยนะครับ ปี ยี่สิบ นะครับนี่ต้องตรงแบบนี้นะครับ ย้ำว่าต้องตรงแบบนี้นะครับ ราคาถูกผ่อนถูกผ่อนเบา เอาไปใช้งานกันนะครับ หัวหัวน็อตเดิมๆนะครับ ตัว แอล ดับเบิลยู ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับ แบตเตอรี่ไฟเต็มนะครับ รถสภาพสวยใหม่เอี่ยมนะครับ สภาพสวยใหม่เอี่ยมเลยนะครับ แล้วดูนะครับนี่ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ อยู่ครบเช่นกันนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมฝานะครับ ตัวฝานะ ฝาเดิมนะครับ ไม่เคยแกะไม่ไม่เคยขายซีลต่างๆ ได้เดิมแท้นะครับ ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับ ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบเลยนะครับ ตัวคงตัวเครื่องไม่มีแกะไม่มีขายตรงกันในเล่มนะครับ เล่มคันนี้พร้อมโอนนะครับ ซื้อสดทุกคันนะ รถเราไม่มีติดไฟแนนซ์นะครับ ที่มาที่ไปรถชัดเจนตรวจสอบได้ ใครสนใจนะครับ กระบะใช้งานนะครับ ตัวเตี้ยปี ยี่สิบ ติดต่อหาเป้เลย เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด สำหรับใครที่สนใจนะครับ กระบะตัวเตี้ยตัวนี้ ราคาถูกผ่อนเบาๆนะครับ แล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย ติดต่อหาเป้ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ เครื่องฟิตเครื่องแน่นนะครับ รถเดิมๆ สภาพดีไม่ต้องออกใหม่ป้ายแดงดาวเป็นแสนนะครับ ผ่อนเป็นหมื่นนะครับ คันนี้ผ่อนแค่ หกพัน เท่านั้นนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด หรือ add LINE ID มาได้เลยนะครับ วันนี้เป้ก็บอกเลยว่าฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ